เรารู้แน่
ยืมไปก็ได้ นะครับ
เอ้าเราก่อกวนมั้งครับ
ไม่นะครับอันนี้ครับพอหั่นไก่เสร็จแล้วนะครับผม
ไม่ พอหั่นไก่เสร็จแล้วก็รอให้น้ำแกงมันเดือดก่อนค่ะแล้ว
ครับผม
เราก็จะเตรียมเครื่องมะเขือพวงกับมะเขือเปราะนะคะ
ครับผม
แล้ว
ครับ
ก็พริกชี้ฟ้านะคะ
ครับผม
มะเขือพวงมะเขือเปราะแล้วก็พริกชี้ฟ้า
มะเขือพวงมะเขือเปราะพริกชี้ฟ้า
โอ้จริงๆถ้าไม่มีน้ำแกงลอยไทยแบบนี้นะฮะเราจะทำใช่ต้องเอาน้ำกะทิมาใช่ไหม
ครับ ลำบากเลย ใช่
ใช่ผมเคยดูนะเวลาเขาสมมติจะทำน้ำค่อนข้างยุ่งยากเหมือนกัน
ครับพี่แหนม ยุ่งพี่ยุ่ง
ยาก อ่ะพี่แมนจริงๆเราต้องทำยังไงถ้าไม่มีน้ำแกงลอยไทย
คุณแม่ทำให้เลยกะทินะฮะแล้วก็มีแกงเขียวหวานที่เป็นเหมือนกับถ้ามุดจะเร็วหน่อยนะก็ต้องพริกแกงต้องตาม
ต้องเป็นพริกแกง
ใช่ฮะก็อย่างเงี้ยถ้าที่เห็นแล้วก็จะเยอะมากแล้วกว่าจะเคี่ยวให้มันได้อย่างเงี้ยเนี่ย ถ้าจะอร่อยนี่นานมากๆนะฮะถ้าเขาทำสำเร็จรูปเรียบร้อยเททีเดียว
อืม
พี่แหนมถามทำไมต้องพริกชี้ฟ้ากับพริกขี้หนูได้ไหม
ถามเองเลยดีไหมแมน
ได้ครับ นะฮะทุกอย่างครบแล้วนะฮะโอ้โหน่ากินมากนี่
คืออันนี้นะคะ
ครับผม
เราไม่อยากให้มะเขือมันดำใช่ไหมเราก็ใส่เกลือ
นี่ฮะนี่คือสูตรที่ดีมาก
ใส่เกลือครับ
ใส่เกลือลงไปค่ะ
ถ้าใครไม่อยากให้มะเขือดำนะครับก็เอาน้ำเกลือใส่ไปในน้ำอุ่น
เวลาเราทำ
เหรอมะเขือนี้ครับพี่มะเขือนี้ครับผม
อ๋อ เอออยากเปลี่ยนสีอยู่เหมือนกันนะเนี่ยช่วงนี้
ใครฟังอยู่นะฮะไม่อยากให้มะเขือดำนะครับแช่น้ำเกลือวันละชั่วโมง มีอยู่สองอย่างไม่สดก็เปื่อยนะฮะ ปอกมะเขือลงไป
นี่ครับ
อ๋อมีหน้านะฮะ ถุงมือนี่จำเป็นนะฮะเพราะว่าความสะอาดในสุขอนามัยเนี่ยเราต้อง
ต้อง
ร้อนนะพี่ ครับผม
นี่มันไหม้
แล้ว เคี่ยวหน่อยเคี่ยวหน่อยเออคนหน่อยเออ
ควันนี่ไม่อันตรายใช่ไหมครับ
ไม่นะ ไม่แน่ใจนะ
ควันนี่อันตรายไหมครับ พี่เป้ช่วยดูหน่อยครับ
มันเป็นอาวุธชีวภาพอย่างหนึ่ง
อ๋อแล้วครับพี่ ผมว่ามันไหม้นะพี่
ไฟนี่อันตราย
อันตรายครับ
เดี๋ยวระเบิด
มันดูเป็น
มันต้องเอานี้ขึ้นข้างบน
นะฮะก็ดูวิธีการทำไป นี่ฮะมันไหม้พลาสติกอยู่ นี่อ๋อวางผิดแล้วครับตอนแรก
ค่ะ
เยี่ยมมากครับ อันนี้ไม่ใช่
วางเตาผิดค่ะวางเตาผิด
อันนี้ไม่ใช่มุกนะฮะแต่เราวางผิดจริงๆมีหน้าทำไมหม้อมันมิดๆนะฮะ
แล้วเราก็ได้กลิ่นแบบว่าผมเตรียมวิ่งแล้วเนี่ย
ถูกต้อง ผมเลยบอกว่าอันตรายนะฮะ โอเคอันนี้ถูกต้องแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับผม พี่แหนมคนก็ได้ฮะจะได้ดูมีเสน่ห์หน่อย
พี่แหนมช่วยเลยค่ะ
นี่นะครับพี่แหนมช่วย
ต้องทำอะไรบ้างครับเนี่ยคนไปเรื่อยๆเหรอครับ
ค่ะ
จานนี้เดี๋ยวเราจะประมูลด้วยฮะพี่แหนมทำเสร็จ
ไม่เอา
ไม่เอาด้วยนะ พี่แหนมมีแฟนคลับหรือเปล่าฮะ
ผมว่าน่าจะไม่ใช่นะ
<laughs> นี่นะครับพี่แหนมก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ
ครับผม
พี่แหนมไม่เคี่ยวนะฮะตอนนั้น
ยัง
ยืมเงิน500ก็ไม่ให้นะฮะ
ไม่ได้เคี่ยวเลยนะนี่เคี่ยวแกงอยู่ฮะ
ตอนนี้ก็เห็นเชฟก็ปอกมะเขือไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ ใส่นี่ใบอะไรครับ
โหระพาครับผม
ให้ดีเจทั้งสองคนช่วยหั่นอะไรไหมครับ
ใบมะกรูด
มะกรูด
มะกรูดนะครับ
ใบมะกรูด
เบาไฟ แหนมว่าไฟแรง ไฟแรง แหนมว่าไฟแรง
เมื่อกี้ได้ยินพี่แหนมอุทานไหมครับ อ้าวพี่แหนมไม่บอก
ทุกแบบเลยนะ
ดีที่มือถือใหม่กัน แล้วแซ่บอ่ะ
เดี๋ยวพอน้ำแกงเดือด สักพักหนึ่งนะคะ
นี่นะครับใบมะกรูดนี่ใส่เพิ่มความหอมใช่ไหมครับ
ก็ ค่ะเพิ่มความหอมค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเคี่ยวน้ำแกงนิดนึงค่ะ
หลายคนถามเฮ้ย
อืมอะไรจะเล่นมุกอะไรว่ามาว่ามา
ไม่เล่นแล้วครับไม่เล่นแล้ว อย่าลืมนะครับกลับด้านนะครับกระดาษ นะฮะก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ นี่กลิ่นหอมนี่เตะจมูกเลยนะครับพี่
ไหนฮะ
เนี่ยไม่ใช่ฮะกลิ่นหอมของรอยไทย
แล้วเราก็
อ่า
ใส่เนื้อไก่ลงเลยนะคะ
นี่นะครับผม
นี่นะรอยไทยเนี่ยใครทำก็อร่อย
ครับผม
ไม่เชื่อเดี๋ยว
มีใครทำเป็นอยู่แล้วบ้างไหมฮะ
ป้านานี่เก่งอยู่แล้ว
ใช่ป้านานี่มือหนึ่ง
วันชัยอะพี่
อ่าเดี๋ยวต้องลองทำดูว่ารสชาติของแต่ละกลุ่มนี้จะเหมือนกันหรือเปล่า
ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้แล้วผมจะบอกทริคนิดนึงนะว่าคราวที่แล้วผมมานะฮะการตกแต่งก็สำคัญนะฮะเพราะว่ารสชาติอาจจะคล้ายๆกันหมดแต่การตกแต่งเนี่ยจำเป็นอย่างมากเพราะว่าเดี๋ยวพี่แหนมก็เป็นกรรมการด้วย
สำคัญใช่ไหม อืม ถูกต้องนะครับ
อืม
คือเราดูจากรูปลักษณ์ภายนอกเป็นหลักนะครับ
เอายามายัง
เหมือนกันข้างหน้า
กินไม่ได้ไม่เป็นไร
มาดูข้างนอกดูสวยพอได้แล้ว โอ้โห
ไม่ใช่
ไอ้งั้นพี่ก็ได้แล้วแหละ
เขาออกตัวแรงนะ
ขอกอดทีได้ไหมครับพี่กอดทีได้ไหมครับโอ้โห โอ้ยอย่างนี้คุ้มแล้วผม คุ้มแล้วคุ้มแล้ว นะครับตอนนี้เป็นแครอทนะครับผม
แครอทต้องใส่ด้วยเหรอครับ
ต้องใส่ครับเพราะว่าเพิ่มวิตามิน A และ B นะครับผมบวกโอเมก้า 3 ด้วย
ก็ใส่ก็ได้ค่ะเพื่อเราสมัยนี้ต้องกินผักเยอะๆค่ะสุขภาพจะ
ใช่ครับผม
อ๋อ
แข็งแรง
เราก็จะสวยเรื่องสวยจากภายในนะครับสวยจากภายนอกไม่ได้
เหรอฮะ
ครับผม
นี่ไง
ลูกพี่บอยก็ชอบกินแครอท
เวลาแต่งใส่จานจะได้
ถูกต้อง
ครับผมพี่บอยมีลูกแล้วนะครับชอบกินแครอท
สวยๆค่ะ
ตัดกันเอง
วันนี้
ครับผม
โอเคโอเค
ไม่มีปัญหาฮะ
ครับพี่
ยินดีชัดเจนครับชัดเจน
โอเค
ลูกหนึ่ง
อ๋อสบายใจแล้ว
อืม ไม่ได้พาคนที่บ้านมาด้วย
<laughs> ลูกหนึ่งภรรยากี่คนครับ
ภรรยาคนเดียวครับยังไม่มีแฟน
แฟนยังไม่มีนะฮะ
ฮะ
อันนี้ไก่ดูยังไงครับว่าไก่จะสุกแล้วครับเชฟ
เราก็ดู ดูตรงนี้นะคะมาถ้าเกิดมันไม่มีตรงกลางนี้มันไม่แดงๆนะคะเราก็
ครับผม
ใช้ได้นะคะเพราะอกไก่นี้มันจะสุกง่าย
สุกง่าย
แล้วใครที่ชอบแบบมีเดียมก็ต้มแบบว่าแร่ๆไปก็ได้
นั่นเนื้อฮะไม่ใช่ไก่พี่
ไม่ได้อะค่ะไม่ได้อะค่ะ
นะฮะอันนี้เป็นอาหารที่ใครเล่นเวทต้องชอบนะอกไก่เนี่ย
อ่าถูก
มัน
เดี๋ยว
ต้อง
จะเสริมฮะ
เราก็เอานี้ใส่เลยค่ะ
ดิบกินดิบๆเหรอพี่ โอ้ยอย่างนี้ก็มีฮะแต่ว่าหนักไปพี่อย่างนี้ดีกว่าเขาให้กินแบบต้มๆฉีกๆเอา
อะไรขึ้นไวครับพี่
พี่ครับนะฮะพาผมงงมาก ตั้งแต่แช่มะเขือแล้วนะพี่
วันนี้นะเดี๋ยวจะบอกเกณฑ์ที่ระหว่างที่ดูมีใครสงสัยเลยไหมครับ
ครับผม
ไม่น่ามีนะมันดูง่ายมาก
ครับผม
วันนี้เดี๋ยวจะบอกนะครับว่าเราจะมีเวลาทำกันประมาณ
ครับ
20-30 นาทีนะครับ
ครับผม
ข้อกำหนดนะฮะ
ครับผม
มีอยู่ 3 ข้อด้วยกัน
ครับพี่
ข้อที่ 1 นะครับ
ครับ
ความอร่อย